สองคนสองสาวเราจะต้องถามคำถามนะคะเป็นคำถามที่เพื่อนสามารถตอบได้คำเดียวอย่างเช่นอายุเท่าไหร่ วันนี้กินอะไรไป ตื่นกี่โมง ผมสีอะไร มีแฟนกี่คนอะไรที่ก็ตอบได้คำเดียวนะคะแต่ถามพร้อมกัน ถามไปเรื่อยเต่าต้องฟังแล้วต้องตอบทุกคนให้ได้
ยังไงเนาะ
สมาธิต้องดีมาก หูต้องเปิด
พูดใส่หูไม่ใช่แบบอย่างนี้นะคือไปไกลๆแต่ ไอเขาเรียกอะไรโฟกัสที่หู
ถามพร้อมกันเลยถามไปเรื่อยๆค่ะอยากถามถามไปเรื่อยๆสาวฟังถ้าไม่มีอะไรถ้าอยากหยุดถามก็หยุดแต่ถามไปเรื่อยๆยิงคำถามไปเรื่อยๆทั้งคู่ แต่ต้องฟังนะครับตั้งใจตอบ
แล้ว กินแล้ว
เอาเลยค่ะ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
ทำอะไรอยู่
พร้อมกันเลย
ยืน
ใส่กางเกงในยัง
ใส่แล้ว
ซ้อนไปเลย
ใส่กี่คน
5 คน
ผมสีอะไร
ดำ
ต่างหูสีอะไร
ดำ
เสื้อสีอะไร
แดง
กางเกงสีอะไร
สีอะไรวะ สีเทา
มีขนกี่เส้น
หลายเส้น
มีตากี่ตัวกี่ดวง
2
มีจมูกกี่อัน
1
มีปากกี่อัน
1
มี
2
มีแขนกี่อัน
2
มีน่องกี่อัน
2
มีเข่ากี่อัน
2
สะดือกี่อัน
1
กินอะไรมา
ข้าว
อร่อยไหม
มาก
ที่สุดไหม
สุด
ในโลกไหม
โลก
ของอะไร
CP 7
จริงเหรอ
ใช่
อร่อยปะ
มาก
ถามแล้วนี่
ใช่
ทำไม
ไม่รู้
เปิดเขาคุยกันเลย
อย่าไปฟังเขาดิอย่าไปฟังเขา
อย่าไปฟัง
ชอบสีอะไร
แดง
แดงมากไหม
มากมาก
ที่สุดในโลกไหม
มากมาก
ที่สุดในโลกไหม
ในโลก
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
นั่งเลย
แค่ฟันยัง
แล้ว
หอมไหม
อาบน้ำแล้วหอมมาก
แค่ฟันยัง
แค่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ยิ้มสิ มีที่ตาปะ
ไม่มีไม่มี
วิ่งยัง
วิ่งแล้ว
มีสิวไหมรอบอะ
กี่ 30
กี่เมตร
30
ใส่วิกอายป่ะวันนี้
ใส่ทำไม
แต่งหน้ายัง
ใส่
ต่อ
ยิ้มทำไม
ฮะ
ยิ้มทำไม
ตลกหน้า
ตลกทำไม
ฮะหน้าตลก
ตลกยังไง
เนี่ย
คิดไม่ออกคิดไม่ออกพานั่งก่อนใครคิดออกต้น
อ้าว
ตอนใครแพ้ถึงออกนะ
ฮะ
ใครแพ้ออกนะ
ใครเปิดไปออก
ใคร
พี่ Tao แพ้เลย
หล่อมากปะ
เออออกนะ
หล่อมาก
นี่แกสีอะไร
สีแดง
ผิวขาวบ้างปะ
หรอ
ฉีกขาวมากี่ที่
ชัดๆพี่
ชอบชอบ
ชัดๆเห็นไหมฟังไม่ทันแล้วมันต้องชัด
เอาต่อไปค่ะ
ทำไมต้อง
หล่อ
ไม่เข้าใจ
หนักเท่าไหร่
ใช่65
ชั่งหนักยัง
อะไรไม่คืออะไรถามทำไมเนี่ยอะไร
คนถามต้องถามชัดๆนะคะให้จบประโยค
เป็นคนที่ไหน
ชอบเพลงอะไรอ่ะ
คนไทยหรือเปล่า
ชอบร้องไหน
ทำไมผิวขาว
คนไทย
ชอบ
ก็ขาวอยู่แล้ว
ทำไมขนหยิก
ก็อยู่แล้วลูกครึ่งไทย
เคยไปเวียดนามปะ
ไป
อยากไปจีนปะ
อะไรนะ
ไป
สิงคโปร์อ่ะ
ไป
แพรวนั่งเฟรม Tao ได้อยู่ Tao ได้อยู่ใครสามารถเอา
พูดชัดๆนะเพื่อตั้งใจถามตั้งใจถาม
ให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่าถามอะไรนะคะ ไป
ใส่สร้อยอะไรอ่ะ
แฟนคนแรกชื่ออะไร
สร้อยคอ
พระอะไรอ่ะ
ชื่ออ้อย
คนที่สองชื่ออะไร
พระกี่องค์
คนที่สามชื่ออะไร
ลาบ
พระกี่องค์
คนที่สี่ชื่ออะไร
หมูพระไม่มีพระองค์เดียว
พระมาจากวัดไหน
วันไหนไม่รู้วันไหน
มาจากวัดไหน
พ่อชื่ออะไร
ไม่รู้
พระชื่ออะไร
พ่อชื่อต่อยฮะ
แม่ชื่ออะไร
พระชื่ออะไรพระมาจากวัดไหน
แม่ชื่อเต่า พระมาจากไม่รู้
ขี้ล้างก้นยัง
ใครเป็นคนให้มา
ขี้ล้างก็แล้วฮะ
ใครเป็นคนให้มา
แฟนคลับ
คนไหนอ่ะใครขับคนไหน
ชอบกินอะไร
ผู้หญิง
ชื่ออะไร
ฮะชื่อเดี๋ยวเพิ่ง
หญิงแท้หญิงเทียม
กินอะไร
ฮะ
หญิงแท้หญิงเทียม
ชอบกินข้าวหมูทอดหญิงแท้หญิงแท้
หมูทอดทอดที่ไหน
ชอบเล่นอะไร
ทอดที่บ้านฮะชอบ
ชอบเล่นอะไร
บ้านอยู่ที่ไหน
เล่นของฮะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ที่กาฬสินธุ์
กินอะไรยัง
สินอะไร
กินแล้วฮะ
กินอะไรอีกไหมตอนไหน
ศีลฮะ
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับปลา
ปลาอะไร
ปลาปีก้า
กล้าอะไร
ปลาปิก้า
กล้าทำอะไรกล้าหาญกล้าอะไร
กล้าปะล่ะ
กล้าหรือเปล่า
กล้าสิ
จริงไหม
ฮะจริงจริง
จริงจริงไหม
จริงจริง
จริงจริงจริงนะ
จริง
โอเค Tao
สูงเท่าไหร่
ฮะ
ลง Tao ลงเอา
เลิศเลิศเลิศ
เจมขึ้นไป
คิดไม่ออก
เจม
เจมอยู่ตรงกลางลูก